โอจะพาทุกท่านมาชม Fortuner S สีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่หายากเนาะซึ่ง Fortuner S ราคาเริ่มต้นของเขาจะอยู่ที่ 1,239,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถเลยนะคะ ซึ่งอันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง GR Sport เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทั้งเซตนี้นะคะ แถมฟรีเลยค่ะลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มนะคะ ใครที่อยากได้เซตนี้แบบนี้นะคะ แคปหน้าจอส่งมาหาโอได้เลยค่ะ ก็ด้านหน้านะคะเป็นเปลี่ยนเป็นเซตตัว GR เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งเซตนะคะ มาพร้อมกับเขี้ยวสีดำแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งไฟหน้านะคะเป็นแบบ bi-beam LED เดิมๆอยู่นะคะ มาพร้อมกับได้เพิ่มเป็นโลโก้แก้วค่ะ ชายด้านล่างนะคะเป็นสีดำเงาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะก็ลาย GR นะคะ ขนาด 18 นิ้วค่ะ หน้ายางของเขาจะอยู่ที่ 265/60 R18 ค่ะ เพิ่มความหล่อเนาะจากเดิมนะคะ มาจากล้อ 17 นะคะ ได้เปลี่ยนเป็นล้อ 18 ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ได้เปลี่ยนเป็นสีดำเงาค่ะ มือจับนะคะ เดิมๆเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ซึ่งในตัว GR Sport ของ1.9 ล้านนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากได้เป็นสีดำเงาก็แจ้งมาได้ค่ะ ดูรอบคันกันเลยนะคะ ด้านท้ายนะคะก็จะได้เปลี่ยนเป็นเซตตัว GR Sport เรียบร้อยแล้วนะคะคาดเอว Fortuner นะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ ไฟท้ายนะคะเป็นแบบไฟท้ายเดิมนะคะ ชายด้านล่างนะคะจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเพิ่มออปชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายแบบเปิดปิดไฟฟ้าสามารถแจ้งโอได้นะคะ อันนี้ยังเป็นแบบ manual อยู่นะคะ นี่ ก็อันนี้ก็ยังเป็นแบบ manual อยู่ค่ะ ในกรณีถ้าลูกค้าอยากเพิ่มไฟท้ายแจ้งโอได้นะคะ หรือว่าเซ็นเซอร์รอบคันแจ้งโอได้เนาะซึ่งคันนี้จากเดิมก็จะมีกล้องมองหลังมาให้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถคันนี้กันเลยค่ะ ของ Fortuner S คันนี้นะคะยังเป็นแบบเดิมๆนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนหรือว่าเพิ่มออปชันใด ๆนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะลายแบบนี้เลยค่ะ มีความหรูหราสปอร์ตนะคะ ในส่วนของโซนตรงนี้นะคะ สามารถใส่พอร์ตชาร์จนะคะได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถมีปลั๊กนะคะ เสียบโน้ตบุ๊กหรือว่าปลั๊กเสียบโทรศัพท์ได้เลยค่ะเดี๋ยวดูตรงเพดานนิดนึงนะคะ ส่วนเพดานนะคะแอร์ของเขานะคะก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ถือว่าทันสมัยนะคะ ถ้าลูกค้าได้เปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นนั่นเองค่ะ ท่านมาดูภายในของด้านหน้านะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ power นะคะ หน้าจอมีขนาด 10 นิ้วค่ะ แอร์เป็นแอร์แบบอิสระซ้ายขวานะคะ เป็นแบบแอร์ออโต้เนาะ อันนี้ยังไม่มี wireless charger นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับที่วางแก้ว เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สามารถใช้งานง่ายมาพร้อมกับ Eco Mode และ Power Mode สามารถสลับกันใช้เลยค่ะ ในส่วนของออปชันต่างๆนะคะ อยากเพิ่มอะไรตรงไหนไม่ว่า Paddle Shift นะคะ ที่ไปที่พวงมาลัยก็แจ้งได้นะคะ หรือว่า Cruise Control นะคะ จะเพิ่มใส่ก็แจ้งได้ หรือจะเพิ่มเบาะหนังนะคะ ก็แจ้งโอได้เลยค่ะ คันนี้ได้เพิ่มหลังคาดำให้ด้วยนะคะ ซึ่งหลังคาดำนะคะ ลูกค้าคือสิ่งที่ขาดไม่ได้คือหลังคาดำกับล้อแม็กนะ เพราะว่า เพิ่มความสปอร์ตมากๆนะคะ สปอร์ตจริงๆนะคะ ได้ใส่เข้าไปแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจชุดแต่งนี้นะคะ สามารถติดต่อโอมาได้ที่เบอร์โทร 0973575349 ค่ะ ชุดแต่งของเรานะคะ แต่งครบออกจากศูนย์สามารถเคลมประกันชั้น 1 ได้ทั่วประเทศไทยเรามีบริการส่งมอบรถถึงที่บ้านค่ะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ หรือสอบถามโทรหาโอได้ตลอดเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ